นิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยของลูกอกตัญญูเวอร์ชั่นสอนใจสำหรับเด็ก กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า เกียรติ เขาเป็นลูกชายของหญิงชราคนหนึ่งที่รักลูกสุดหัวใจ ทุกวันแม่จะหุงข้าวเพียงน้อยนิดเก็บไว้ให้ลูกกิน แม้ตัวเองจะอดก็ยอม เพราะอยากให้ลูกได้อิ่มก่อน วันหนึ่งเกียรติไปทำงานไกลบ้าน แม่ทำกล่องข้าวใบเล็กๆ ใส่ข้าวและกับข้าวอย่างดี ห่อด้วยผ้าผืนเก่าแล้วส่งให้ลูกไปกินระหว่างทาง แต่เกียรติเห็นว่ากล่องข้าวเล็กเกินไป เขาโกรธและบ่นว่าแม่ให้ข้าวแค่นี้เองหรือ แม่ยิ้มตอบเบาๆว่า แม่มีแค่นี้จริงๆจ้ะ ลูกข้าวที่เหลือแม่จะไว้กินพรุ่งนี้ เกียรติสะบัดหน้า เดินจากไปโดยไม่พูดอะไร แต่พอถึงกลางทางเขาเปิดกล่องข้าวออกมากิน กลับพบว่าในกล่องนั้นมีข้าวสวยหอมกรุ่น และกับข้าวที่แม่ตั้งใจทำด้วยความรัก เขารู้สึกละอายใจน้ำตาไหลออกมา จึงรีบกลับบ้านไปหาแม่เพื่อขอโทษ แต่เมื่อไปถึงเขาพบว่าแม่ล้มป่วยจากความอ่อนแรง เขารีบกุมมือแม่ไว้แล้วพูดทั้งน้ำตา แม่จ๋าลูกขอโทษ ลูกจะไม่ลืมบุญคุณของแม่อีกเลย ข้อคิดของเรื่อง ความรักของแม่ไม่มีวันหมด แม้ลูกจะลืมแต่หัวใจของแม่ยังเฝ้ารอเสมอ จงรู้คุณและตอบแทนความรักของแม่ก่อนจะไม่มีโอกาสอีก